ความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปก่อเหตุรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าคือตำรวจสน.คันนายาวนะคะนำตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนี้ค่ะแล้วก็หลังจากที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการทุบกระจกรถกู้ภัยเสียหายด้วยนะคะขณะที่กู้ภัยเองก็เข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บในบ้านหลังหนึ่งล่าสุดตำรวจก็จับวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปฝากขังนะคะที่ศาลอาญามีนบุรีแล้วก็ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีนบุรีเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ โดยพนักงานสอบสวนสน.คันนายาวนะคะได้นำตัวผู้ก่อเหตุทั้ง 5 คนไปฝากขังนะคะที่ศาลอาญามีนบุรีและศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะพร้อมทั้งเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าไปให้ปากคำในช่วงบ่ายวันนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านพันตำรวจเอกนเรนเครื่องสนุกค่ะผู้บังคับการสน.คันนายาวก็เปิดเผยนะคะว่าสน.พนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการแยกผู้ต้องหาออกเป็น2ส่วนด้วยกันเนื่องจากในจำนวนผู้ต้องหาทั้ง5คนนี้มีเยาวชนรวมอยู่3คนค่ะก็จะส่งตัวเยาวชนเนี่ยไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางส่วนผู้ต้องหาอีก1คนนะคะอยู่ที่ศาลอาญามีนบุรีซึ่งทุกคนเนี่ยจะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและทำให้เสียทรัพย์ส่วนผู้ต้องหาอีก1คนสุดท้ายที่พบสารเสพติดในร่างกายด้วยนี้อันนี้จะดำเนินคดีข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติดเพิ่มเติมในชั้นศาลพนักงานสอบสวนก็จะไม่คัดค้านการประกันตัวเพราะไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครกำลังจะเข้าไปช่วยคนได้รับบาดเจ็บจากกระจกบาดเพื่อที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลต่อทีนี้พอไปถึงบ้านผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยคือมีเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
ครับ
4-5 คนนะคะยืนอยู่แล้วมีลักษณะเหมือนจะเมา
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงไม่กล้าเข้าไปทำแผลทำให้เพื่อนกลุ่มผู้บาดเจ็บไม่พอใจว่าทำไมมาถึงแล้วไม่ทำแผลนะคะ
อืม
ก็เข้าไปรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ใช้มีดยาวเนี่ยมาทุบรถกู้ภัยที่มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลจนเสียหายกระจกรถก็แตกละเอียดค่ะต่อมาตำรวจก็ได้ควบคุมตัวชาย4คนหญิง1คนอายุประมาณ 18-23 ปีนะคะฝ่ายชายเนี่ยเป็นนักเรียนช่างสถาบันแห่งหนึ่งในพื้นที่จากการตรวจค้นก็ยังพบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งด้วยจึงได้ควบคุมตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุไปสอบสวนที่สน.คันนายาวค่ะก็มีรายงานนะคะคุณผู้ชมว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุชุลมุนขึ้นมีกลุ่มเพื่อนๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปรวมตัวกันค่ะที่สน.คันนายาวเพราะไม่พอใจการกระทำของผู้ก่อเหตุทั้ง5คนจนตำรวจเนี่ยต้องตรึงกำลังเลยนะคะเข้ามาช่วยกันระงับเหตุการณ์แล้วก็พากลุ่มผู้ก่อเหตุไปควบคุมตัวที่ห้องขังค่ะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคงเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายไปมากกว่านี้นะคะ
ครับ อืม อะวัยรุ่นหัวร้อนฮะ กู้ภัยไม่ยอมทำแผลก็เลยทุบกู้ภัยซะมันก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนตกลงได้ทำแผลหรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะสิ
ไม่น่าจะได้ทำแผลนะฮะ
นะคะ